สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะวันนี้เป็นการอ่านดวงรายเดือนประจำเดือนมีนาคม2567นะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ไพ่ออราเคิลกันก่อนนะคะไพ่จะบอกเรื่องราวอะไรที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภบ้างนะคะ ว้าวไพ่ขึ้นมาก็แบบโชคดีมากเลยค่ะแหวนเพชรขึ้นมานะคะแปลว่าโชคดีอาจจะแปลว่าโชคลาภลอยหุ้นหวยลอตเตอรี่ก็ได้หรือลาภจากการทำมาหากินก็ได้นะ รู้แต่ว่าเป็นไพ่แห่งความสุขไพ่แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยเกิดขึ้น หรือจะแปลเรื่องของความรักก็ได้มีโอกาสที่คนจะมาสารภาพรัก ขอความรักจากท่านขอมั่นหมายแต่งงานกับท่านได้นะคะใครที่คบหากันยังไม่กล้าเปิดตัวจะเปิดตัวแล้วนะคะ แต่ถ้าใครเป็นครอบครัวอยู่แล้วก็ยิ่งรักกันมากขึ้นมีเกณฑ์ได้รับของขวัญของฝากจากคนรัก ท่านรักกันแบบอบอุ่นมากนะคะอยู่ในอ้อมกอดเลยนะคะเขาพร้อมจะดูแลปกป้องทนุถนอมท่านเลยคนนั้นนะคะหรือถ้าเป็นเรื่องงานท่านก็จะได้รับการดูแล support จากผู้หลักผู้ใหญ่ จากอุปถัมภ์ค้ำจุนผลักดันให้ท่านมีชื่อเสียงมีความสำเร็จในเรื่องงานมากขึ้นมากขึ้นเลยนะคะ พลังงานสามดาบขึ้นมาอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ท่านจะต้องแก้ไขอยู่เหมือนกันแต่แล้วนะคะไพ่ก็ยังเดี๋ยว อาจารย์ปิดไว้นิดหนึ่งนะภาพมินเมเนาะ นะคะถ้าเป็นปัญหาความขัดแย้งอะไรกับคนรักก็ยังปรับความเข้าใจกันได้มันก็อาจจะมีบางช่วงแหละคนเราเหมือนรักกันมากๆแต่บางช่วงอ้าวเกิดความหวาดระแวงในความสัมพันธ์ก็งงแงงกันอะไรแบบนี้มีนะคะแต่แล้วก็ยังรักกันก็ยังให้อภัยกันในสิ่งที่มันอาจจะเข้ามาเป็นอุปสรรคในชีวิตรักท่านก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะขออีกสัก5ใบนะคะเป็นการเดินทาง นะเป็นการเดินทางใกล้ๆนี่แหละหรือเป็นการออกกำลังกายหรือแปลว่าความรักที่ปรับความเข้าใจกันเนี่ย ก็ยัง เดินเคียงข้างไปด้วยกันนะคะ ร่วมเดินทางร่วมกระชับความสัมพันธ์นะคะไพ่ใบนี้อาจารย์แปลความกระชับความสัมพันธ์ได้นะคะคนเรามองต่างมุมได้แต่อยู่ด้วยกันได้นะคะอยู่ด้วยกันได้บนความแตกต่างทางความคิดได้นะคะไพ่ใบนี้ยังเป็นเรื่องของการปฏิบัติธรรมการ ถือศีลภาวนาการนั่งสมาธิของ ชาวราศีพฤษภได้นะคะและยังหมายถึง เป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่มัน ยังพยายามจะเข้ามาหาคุณอยู่นะคะอาจารย์มองนะถ้าคุณมีใครที่แบบมั่นคงอยู่แล้วคุณก็อย่าไปใจอ่อนกับคนเก่าที่มาขอคืนดีนะอาจารย์บอกก่อนเลยนะเขาอาจจะตีหน้าเศร้าๆแล้วทำให้ท่านแบบ ตัดใจไม่ลงอะไรเกิดปัญหากันได้ด้วยนะคะในเรื่องของความรักนี่มีประเด็นแล้วนะคะชาวพฤษภอาจารย์มองคนเก่าที่เลิกกันไปแล้วอ่ะนะอยากกลับมาขอคืนดีกับท่านแต่ท่านอาจจะมีใครใหม่ไปแล้วที่รักท่านมากๆพร้อมที่จะดูแลท่าน แต่ท่านก็อาจจะใจอ่อนว้าวุ่นใจกับการที่คนเข้ามาแบบ ไม่ยอม เหมือนงูเนี่ยมันพันอยู่เนี่ยพยายามที่จะ ดึงท่านกลับมาหาเขาให้ได้อันนี้ก็อยู่ที่ท่านพิจารณานะแต่อาจารย์มองว่าคนที่อยู่กับท่านปัจจุบัน นี้ก็ดีแล้วนั่นเองนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาต่อด้วยไพ่ทาโร่นะ พลังงานไพ่ทาโร่นะคะ เรื่องราวของชาวพฤษภค่ะ ความสุขนะคะไพ่6ถ้วยเป็นภาพคนนั่งชิงช้าความสุขกายสบายใจ นะคะ ความสำเร็จในเรื่องของเงินทอง ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะเป็นไพ่9เหรียญเป็นไพ่เศรษฐินีนะ3เหรียญเรื่องของเงินเรื่องของงานเข้ามาไม่ขาดสายเลยค่ะท่านมีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์บางท่านซื้อคอนโดซื้อบ้านซื้อที่ดินอะไรก็ว่าไป นะหรือบางท่านก็ได้มรดกก็ได้ด้วยนะคะส่วนเรื่องงานก็ขยับขยายแบบไป1เหรียญขึ้นมาบางท่านก็งานทั้งงานเก่างานใหม่ก็ งานเก่าก็ยัง อยู่ลูกค้าหน้าเก่าเนี่ยอยู่ในมือท่านเลยลูกค้าหน้าใหม่ๆก็มีเข้ามาตลอดนะคะชาวพฤษภนะเรื่องงานปังมากเงินดีโชคลาภลอยเข้ามา1เหรียญเนี่ยหุ้นหวยลอตเตอรี่เนี่ยนะก็มีเกณฑ์เสี่ยงโชคลดได้ซะด้วยนะคะ โดดเด่นจริงๆค่ะเรื่องงานราชินีไม้ control จัดการได้ทุกอย่างเลยค่ะอำนาจอยู่ในมือค่ะความสำเร็จค่ะเป็นคนขยันเป็นคนที่ แบบ กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกละค่ะอัศวินไม้ นะคะ1ดาบนะคะพญานกอินทรีขึ้นมาเลยค่ะความยิ่งใหญ่เลยค่ะ ราชาโทษทีค่ะอัศวินถ้วยค่ะ ความน่ารักความเป็นมิตรภาพกับทุกคนได้นะคะ ความรับผิดชอบความขยันหมั่นเพียร นะการทำงานที่พยายามที่จะ ฝึกตัวเองให้มีความ เขาเรียกว่า ความสามารถมากขึ้นหรือทักษะเพิ่มขึ้นนะคะ เก้าดาบแต่ท่านก็เป็นคนที่แคร์คนอื่นเนาะชาวพฤษภ คนคิดมากนะถ้าทำงานเนี่ยจะแคร์เพื่อนร่วมงาน ค่อนข้างมากเหมือนกันคือไม่ค่อยจะ ปะทะกับใครหรอกไพ่ใบนี้จะค่อนข้างอ่อนผ่อนตามขี้กังวลขี้เกรงใจคนอื่นเป็นอย่างมากเลยไพ่ท่านขึ้นแบบนั้นเนาะ ถ้าเจาะงานนะคะใครว่างงานถือว่าจะได้งานทำค่ะนะใครว่างงานได้งานทำแล้วก็ได้งานที่ถูกอกถูกใจโดยเฉพาะ เงินเดือนเยอะตำแหน่งดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือได้ในสิ่งที่ ตัวเองปรารถนาเนี่ยและต้องการแต่ถ้าใครทำงานอยู่แล้วงานของท่านเติบโตมากยิ่งขึ้นขยับขยายนะคะเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งได้หรือถ้าท่านเป็นเจ้าของธุรกิจยิ่งปังเลยค่ะ ธุรกิจท่านแบบขยายไปต่างจังหวัดต่างประเทศก็ได้ธุรกิจเติบโตมากๆนะคะ เรื่องเงินก็ได้เงินแบบเป็นกอบเป็นกำเป็นเศรษฐีได้อะนะคะได้เงินแบบเยอะมากรายได้เข้ามาหลายช่องทางได้ไอ้ไพ่สามเหรียญ8เหรียญน่ะเพราะว่าท่านมีพรสวรรค์มีความสามารถเฉพาะทาง มีความเก่งมีความรับผิดชอบสูงด้วยนะคะนี่แหละคือตัวตนของพฤษภล่ะคนก็ให้การยอมรับแบบนั้นนะผู้หลักผู้ใหญ่ก็สนับสนุน support ท่านเป็นอย่างดีหรือลูกน้องบริวาร ก็ดีค่ะเหมือน เชื่อฟังอยู่ใน control ของท่านได้ท่านควบคุมจัดการได้หมดเลยค่ะโดดเด่นมากเลยค่ะถ้าเป็นความรักนะคะถ้าใครมีปัญหากันอยู่นะฮะปรับความเข้าใจกันได้แน่นอน return อย่างแน่นอนบอกเลยว่าไม่มีการเลิกค่ะ นะอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งไม่มีเวลาให้กันก็ได้หรืออยู่ๆคนเก่าเขากลับมาคุยอย่างเงี้ยแต่เขาก็คุยกันไม่ได้แปลว่าเขาจะ มี something หรือมีอะไรที่มากมายนะคะในที่สุดความ น้อยใจความหวาดระแวงก็จะถูกแบบ เยียวยาด้วยความรักที่อบอุ่นเกิดขึ้นก็ไปกันต่อนะคะในเรื่องของความรักอาจารย์ก็ยังมองว่าดีนะ นะคะถ้าใครมีปัญหาอยู่แต่ ถ้าคนโสดยัง บอกว่าเดือนนี้จะมีคนดีๆเข้ามาและเปิดใจได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะเพราะคนที่เข้ามาจะหนึ่งถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะเจอผู้หญิงที่สวยเก่ง หาเงินเก่งทำงานเก่งแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็เหมือนกันนะคุณเปรียบเข้ากระดวงคุณจะเจอผู้ชายใจดี support ดูแลคุณให้ความรักที่อบอุ่นจริงใจกับคุณเนี่ยใครโสดก็จะแบบนี้ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นชาว ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินพฤษภเหมือนท่านก็ได้ นะคะพฤษภกันมังกรอย่างนี้ธาตุลมตุลกุมเมถุนได้เลยนะคะธาตุน้ำก็มีเนาะกรกฎพิจิกมีนเข้ามาก็ถือว่าเปิดใจได้นะคะนี่คือเรื่องราวดีๆของ ชาวพฤษภนะคะอาจารย์ขอสรุปด้วยไพ่Miracle of Life นะคะ ถ้าเป็นเรื่องราวในอดีตนะคะรักจากอดีตนะอาจจะแปลว่า ความรักใครก็ตามนะมีปัญหาจะกลับมาหรือมันก็ไม่ได้แปลว่าความรักอย่างเดียวนะไพ่วันนี้อาจจะแปลว่าสิ่งเก่าๆนะสิ่งเก่าๆงานเก่าๆอยู่ๆก็กลับมา ให้ท่านได้มีโอกาสได้สะสางได้ทำมันอีกครั้งก็ได้ นะคะ ใบถัดไปค่ะเป็นไพ่ เรื่องของเหมือนกับมี เจ้ากรรมนายเวรตามขอพลังบุญจากท่านนะอาจารย์จะบอกชาวพฤษภให้ทำบุญอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติก็ได้ นะคะ นะตามขอส่วนบุญอยู่ท่านก็ ทำบุญอุทิศบุญส่วนกุศลไปให้เขานะคะแล้วจะทำให้ดวงท่านยิ่งปังยิ่งแบบดีเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ระมัดระวังการเดินทาง คนเดียวที่อยู่ในซอก ซอยที่เปลี่ยวๆกลางค่ำกลางคืนนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะไพ่ใบนี้นะไพ่ก็ขึ้นเตือนเหมือนกันนะคะ ระวังมีปากมีเสียงความขัดแย้ง กับ คนที่แบบใกล้ชิดกันนะ อันนี้ต้องระวังเรื่องของอารมณ์มันก็ขัดแย้งได้แหละแต่ถ้าเราควบคุมอารมณ์ทุกอย่างมันก็จะไม่ได้ รุนแรงนะคะเห็นไหมคะในที่สุดก็เข้าใจกันได้นะคะไม่ว่าจะทะเลาะกับใครขัดแย้งกับใครมันขัดแย้งได้นะคะแต่ถ้าใช้ความรักความเข้าใจทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิมนะคะไม่ว่าจะเป็นความรักของเพื่อนความรักของคู่รักก็ตามนะคะ ท่านก็จะกลับมารักกันว้าวไพ่เศรษฐีขึ้นมาค่ะความสำเร็จ success มั่นคงเห็นไหมคะในที่สุดปัญหาอุปสรรคท่านก็ผ่านได้ นะคะผ่านได้ด้วยแบบสติปัญญาความสามารถของท่านนี่แหละนะคะ และท่านยังมีเกณฑ์ได้รับมรดกตกทอดโอ้ยเป็นเศรษฐีด้วยความสามารถของตัวเองแล้วยังมีเกณฑ์ได้รับ ความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ได้รับมรดกจากผู้หลักผู้ใหญ่ ได้รับการ support ดูแลจากหัวหน้าเจ้านายจากผู้หลักผู้ใหญ่คือท่านเป็นคนน่ารักอ่ะนะคะชาวพฤษภท่านจึง ในที่สุดแล้วเนี่ยอาจารย์มองทุกอย่างนั่นแหละท่านยังสามารถโดดเด่นยืนเป็นจ่าฝูงอยู่เนี่ยได้อย่างแน่นอนความสำเร็จเงินอยู่ในมือท่านนะทุกสิ่งทุกอย่างท่านคว้าถ้วยรางวัลยืนโดดเด่นอยู่นั่นน่ะนะคะเพราะฉะนั้นท่านจึงทำสำเร็จเพราะว่าอะไรมีพื้นฐานจากความขยันความมุ่งมั่นของตัวเองนะคะไม่งั้นเรา ไม่เป็น The Winner ใบนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นท่านจงมั่นใจในตัวเองแล้ว ทำทุกสิ่งในสิ่งที่ตัวเองคิด ท่านประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่ค่ะขอให้ ชาวพฤษภและทุกท่านที่เข้ามาฟังโชคดีเหมือนที่ไพ่ขึ้นนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ